อย่างคนที่มีความรักอะค่ะ พอเรามีความรักนะคะ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราก็แบบเหมือนแบบจะเปล่งประกายทำให้เรามีออร่าขึ้นมาแบบสวยขึ้นมา โดยไม่มีสาเหตุ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ก็ที่ผ่านมานะปอได้ทำพอดแคสต์นะเกี่ยวกับสรรพคุณทางอารมณ์ของน้ำมันหอมระเหยกลิ่นต่างๆนะ และปอรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเรื่องของอารมณ์เนี่ยสำคัญมากๆเลยปอก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และปอก็มาเจอเอ่อ Essential Emotion นะคะว่าเอ่อผลของการที่เรามีอารมณ์ดีเนี่ยก็จะทำให้ส่งผลกับสุขภาพของเรานะคะ ปอก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะสนใจข้อมูลพวกนี้นะคะ เดี๋ยวปอแปะรายละเอียดใน description box ไว้ให้นะคะ แล้วก็วันนี้นะก็จะมีเออสามองค์ประกอบหลักๆนะที่ทำให้เราสุขภาพดีได้นะคะ ก็คือเรื่องของร่างกายก็คือ body นะคะ ก็ถ้าเรามีร่างกายที่ดีเนาะก็คือการที่ดูแลร่างกายเรื่องของความสะอาดนะคะ การกินอิ่มนอนหลับนะกินดีนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราดีเนาะแล้วก็เรื่องของ mind ก็คือเรื่องของความคิดเรื่องของจิตใจนะคะ ก็ถ้าเป็นในเชิงแบบ positive thinking นะคะ ก็คือแบบคิดดีทำดีก็จะทำให้สุขภาพดีนะคะ และส่วนที่สามก็คือ spirit นะคะ ก็คือเรื่องของจิตวิญญาณ เขาก็บอกว่าถ้าเราได้มีการนั่งสมาธิบ้าง มีการเชื่อมต่อกับตัวเองเพื่อให้เข้าใจตัวเองมากขึ้น เพื่อที่จะเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะคะ ในการมีสุขภาพดีได้นะคะและในร่างกายของเรานะคะ จะมีเซลล์ที่ฉลาดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละเซลล์นะเขาจะช่วยฟื้นฟูร่างกายของเราอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ต้องเรียกว่าต้องขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราจริงๆค่ะ และในเรื่องของอารมณ์กับสุขภาพร่างกายนะคะ เขาบอกว่า emotion trigger peptide นะคะ ก็คืออารมณ์เป็นตัวกระตุ้นเปปไทด์นะคะ ก็ถ้าเปปไทด์นะ ถ้าเข้าใจกันอย่างทั่วๆไปก็คือก็จะเข้าใจว่าเออเป็นเรื่องของความสวยงาม เป็นเรื่องของแบบเปปไทด์ที่มีอยู่ในคอลลาเจนอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าเอ่อให้อธิบายสั้นๆก็คือเปปไทด์เนี่ยเป็นอนุพันธ์ย่อยที่สุดของโปรตีนนะคะ และโปรตีนถ้าเรามีโปรตีนมากๆเนี่ยเราก็จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราเนาะ ก็คือจะอธิบายสั้นๆก็คือเปปไทด์เนี่ยเป็นอนุพันธ์ย่อยนะ แล้วก็ถ้ามีหลายๆเปปไทด์มาต่อกันเขาก็จะกลายเป็น ดี เอ็น เอ และถ้ามี ดี เอ็น เอ หลายๆ ดี เอ็น เอ ต่อกันก็จะกลายเป็นเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นเปปไทด์เนี่ยเป็นหน่วยเล็กที่สุดของเซลล์ค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่กำหนด coding ของเซลล์ด้วย จึงมีความสำคัญต่อการทำงานของเซลล์ในร่างกายมากๆเลย และที่สำคัญเลยก็คือ Emotions Trigger Peptide ค่ะ อารมณ์ไปกระตุ้นเปปไทด์นะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีอารมณ์ดีนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพร่างกาย ดีไปด้วย ถ้าปอยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างคนที่มีความรักอะค่ะ พอเรามีความรักนะคะ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราก็แบบเหมือนแบบจะเปล่งประกาย ทำให้เรามีออร่าขึ้นมาแบบสวยขึ้นมา โดยไม่มีสาเหตุนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ถ้าเราอารมณ์ดีสุขภาพเราก็จะดีได้เช่นเดียวกันค่ะ และนักวิทยาศาสตร์นะคะ บอกว่าในร่างกายของเรานะจะมีสมองทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือ mind นะคะ ก็คือจิตใจ อันที่สอง heart นะคะ หัวใจ อันที่สาม gut นะคะ ลำไส้ mind เนี่ยจิตเป็นนายใหญ่นะคะ ก็เหมือนกับคำพังเพยของไทยนะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะ จิตจะเป็นตัวสั่งการของจิตใต้สำนึกมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในจิตใต้สำนึกเนี่ยเขาไม่รู้ตรรกะค่ะ เขาไม่รู้ว่าอันนี้ถูก อันนี้ผิด อันนี้ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะคะ จิตใต้สำนึกไม่รู้เลยนะคะ จิตใต้สำนึกเนี่ยจะรับรู้ได้แต่ความรู้สึกเท่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นความรู้สึกที่มันไม่ถูกต้องนะคะ แต่ เป็นใช้เรื่องของความรู้สึกเนี่ยเขาถูกบันทึกลงไปในจิตใต้สำนึกแล้ว อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เรื่องของความรู้สึกนะคะ และสมองส่วนที่สองนะคะ ก็คือหัวใจนะคะ หัวใจเนี่ยเป็นผู้หยั่งรู้เลยนะคะ มีระบบประสาทวิ่งจากหัวใจไปยังสมองมากกว่าวิ่งจากสมองไปที่หัวใจนะ เพราะว่าในการตัดสินใจหลายๆอย่างนะ บางทีเราแบบเราเราใช้ใจอ่ะ เราไม่ต้องใช้แบบความคิดอ่ะ ใช้ใจเป็นการตัดสินเนาะว่าเออใช้แบบตัดสินใจเป็นแบบนี้ละกันเนาะ มากกว่าใช้ตรรกะดีกว่านะคะ ก็อันนี้ก็คือใช้เรื่องของ feeling เช่นเดียวกันค่ะ และส่วนที่สามนะจะเป็นกัดนะคะ ก็คือลำไส้ ลำไส้เนี่ยจะเป็นตัวประมวลผลนะคะ เพราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของซีโรโทนินในร่างกายและปฏิกิริยาเคมีในร่างกายเนี่ยถูกประมวลผลด้วย ลำไส้นะคะ เพราะว่า ในหลายๆครั้งเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเออร่างกายของเราเนี่ย เออมีการผิดปกติหรือว่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกเอ้ยกระอักกระอ่วนในแบบช่องท้องรู้สึกหวิวอะเหมือนอย่างที่ฝรั่งเขาจะบอกว่า butterfly in my stomach เนี่ยว่าแบบเออเขารู้สึกหวิวหวิวหรือว่าในการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะบางทีฝรั่งเนี่ยเขาก็เขาก็จะบอกว่า use your gut feeling แบบให้ใช้ gut feeling ในการตัดสินใจอันนี้ก็คือเป็น ใช้แบบ feeling ล้วนๆเลยนะคะวันนี้ปอก็เลยมาสรุปให้นะคะว่าความรู้สึกเนี่ยมีผลยังไงกับสุขภาพบ้างนะคะแล้วก็ในคลิปหน้านะจะเป็นเรื่องของความรู้สึกกับความเชื่อนะคะแล้วก็การใช้น้ำมันหอมระเหยด้วยนะว่าจะทำยังไงให้เรามีอารมณ์ที่ดีนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะกับการใช้น้ำมันหอมระเหยแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ฟังนะเพื่อนๆสามารถไปฟังสรรพคุณย้อนหลังได้นะคะเพื่อประโยชน์ของเพื่อนๆเองนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ